ยังมา
เดี๋ยว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปยามเมื่อสวยนะครับ วันนี้นะครับตรงกับวันที่ แปดนะครับ เดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นี่มาเบิงใหญ่บอนเห็ด หมกหน่อไม้นะครับ หมกหน่อไม้ใส่ยังใส่หมูดิ
ใช่ไหม
เออหมกหน่อไม้ใส่หมูนะครับ คุณนะพี่น้องหน่อไม้นี่ต้มเสร็จแล้วนะครับอันนี้ใบยะนางก็คั้นเสร็จแล้วนะครับ
คุณคุณอะไรนี่
อืม น้ำยะนางแบบเข้มข้นเลยนะครับ เบิ่งมอมอครับพี่น้อง อันนี้เป็นธุรกิจใหม่ของเรานะครับ เฮ็ดไปค่าย ไอ้ยังเมื่อแรงอยู่ตลาดแรงนะครับตลาดบ้านสมศักดิ์นะครับ นะครับวัตถุดิบก็ล้วนแต่คัดแบบ คุณภาพนะครับ หมูสามชั้นนะครับ เห็ดแซ่บๆนะครับผู้ใดได้เบิ่งคลิปกัน ไปอุดหนุนเราเด้อครับเด้ออยู่ตลาดบ้านสมศักดิ์นะครับเริ่มจาก ประมาณสี่โมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ เราอีนางขายอยู่ข้างทางนะครับแถวสี่แยกนะครับ
ไปแล้ว
อันนี้ใส่ข้าวเบื่อเลยนะ
เออ
เราว่าไปบ่หันนี่บ่บ่หันได้กินเด้อว่าซั่น เราว่าขายเบิดก่อนนะครับ นี่ครับเป็นวิธีการทำนะครับแต่ว่าตอนตอนนั้นนะผมมาไม่ทันนะครับ ตำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะเอาใส่กันนะครับ มีข้าวเบื่อนะครับข้าวเบื่อมีหมู สามชั้น หมูกับหมูใหม่ๆนะครับมีเนื้อติดเยอะนะครับ แล้วก็ข้าวเบื่อตำใส่เครื่องครับพริกแห้งนะครับ กระเทียมแล้วก็ หลายอย่างนะครับเครื่องปรุงนะครับ สุดท้ายก็ใส่ผักอีตูนะครับ นี่ก็จะคนคนคนใส่กันนะครับ แล้วก็ ทำเป็นห่อหมกนะครับ เราตำตะไคร้ใส่น้ำได้พี่น้อง หอมนะครับ แล้วก็ ใบตองนะครับ ใบตองที่เราเตรียมไว้ที่จะเอามาห่อนะครับนี่ นี่ครับใบตองก็ ปลูกเองนะครับใบตองอยู่ข้างบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็น นี่ ผักอีตูหรือว่า ใบแมงลักนะครับ คุณนะ คุณมาใส่ ใส่เนี่ยโอ้ยหอมแต่นั้นนะครับ นะครับ จะมาวิธีการทำนะครับ ใส่ปลาร้าพร้อม เพื่อความนัวนะครับเพื่อความนัวเพื่อเพื่อความหอมนะครับ เอาเบิ่งไปเลยพี่น้องเดี๋ยวตอนห่อก็สิให้เบิ่งอีกไหมนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ เอาไม้จิ้มฟันนะครับ จิ้มฟันตัดนะครับ เรียกว่าไม้กัดนะครับ สมัยก่อนเราแต่ทุกวันนี้มันสะดวกสบายนะครับ ตัดใส่เลย แล้วนะครับหนึ่งห่อนะครับ นี้ก็จะเอาไปนึ่งนะครับ นึ่งให้สุกนะครับ นึ่งให้สุกแล้วก็เอาไปขายนะครับ สิบบาทครับ สิบบาทเองนะครับ อิ่มทั้งครอบครัวนะครับ ที่ตลาดบ้านสมศักดิ์เด้อตอนเย็นๆนะครับ ไม่ทำทุกวันนะครับ ทำเป็นบางวันนะครับ ทำทุกวันไม่ไหวเหนื่อยนะครับ ไม่มีคนช่วย ทำตัวคนเดียว ดูกันจะๆนี่คือสิบบาทนะครับ ห <laughs> ยานางก็ขึ้นอยู่ข้างบ้านนะครับ แต่แรงนะครับ สี่แยกสมศักดิ์พัฒนานะครับเริ่มตั้งแต่สี่โมงครึ่ง สี่โมงแลงพี่น้องเป็นต้นไปนะครับ เรานั่งขายอยู่นะครับนี่